เพจพนมเปญโพสต์เผยข้อความบางส่วนจากการไลฟ์สดของสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชาในเช้าวันนี้ครับ โดยระบุว่าเขาเสียใจที่มิตรภาพ สามสิบ ปีที่มีกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยถูกทำลาย เพราะนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีของไทย ลูกสาวของนายทักษิณที่เป็นผู้นำไร้คุณธรรม ได้ดูถูกเหยียดหยามเขาและบุตรชายคือฮุนมาเน็ต ด้วยคำพูดที่รุนแรงและไม่เหมาะสมครับ พร้อมแฉว่าในตอนที่เขาเดินทางไปเยี่ยมทักษิณเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นายทักษิณไม่ได้ป่วยจริงครับ แต่เขาใส่เฝือกคอและใส่ผ้าคล้องแขนเพื่อถ่ายรูปเท่านั้น คำกล่าวนี้เกิดขึ้นระหว่างการพบปะของสมาชิกสภาจังหวัดของเมือง อำเภอ แขวง และตำบลในจังหวัดพระวิหารในวันนี้ครับ โดยสมเด็จฮุนเซนเปิดเผยว่าตัวเองเคยให้ความช่วยเหลือครอบครัวของนายทักษิณอย่างมากในอดีตรวมถึงการให้คำปรึกษาในหลายเรื่อง ตั้งแต่ทักษิณยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง สมเด็จฮุนเซนยังกล่าวอีกว่าเคยช่วยเหลือยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีไทย ที่ถูกจับกุมโดยฝ่ายทหารหลังรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกัมพูชาเคยเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ช่วยให้ยิ่งลักษณ์เดินทางหลบหนีไปยังประเทศที่สามครับ